ถ้าจะพูดถึงแบบก่อสร้างแรกของผมนะครับที่ใช้ Layout ในการทำงาน ต้องย้อนกลับไปปี 2011 นะครับผมก็กลับไปหานะไฟล์เก่าๆนะโอ้โหหายากมากนะแต่ก่อนเนี่ยผมยังไม่ค่อยเก่งคอมพิวเตอร์นะครับ ไฟล์ทั้งหมดยังอยู่ในอีเมลนะตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ Google Drive เลยนะครับจริงๆเริ่มใช้ประมาณปี 2011 นั่นแหละนะครับก็ไฟล์แรกเลยผมไปหาจนเจอแต่ไม่มีไฟล์ Layout ครับมีแต่ภาพเป็น PDF แต่นั้นเองเนี่ยครับก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้แชร์ให้ไม่เห็น Layout นะเพราะว่ามันไม่มีจริงๆนะหาไม่ได้จริงๆตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็น Google SketchUp Pro 8 แล้วก็ Layout เนี่ยเป็นเวอร์ชัน3 นะครับโอ้โหใช้ทีนี่บั๊กกระจายนะครับทำงานเนี่ยโอ้โหแบบต้องมาลุ้นอ่ะต้องเซฟตลอดนะครับถ้าใครใช้อยู่ตอนนั้นคงจะนึกภาพออกนะถ้าใครแบบอายุเท่าผมนะครับโอ้โหมัน เหนื่อยอะนะครับแต่มันสนุกนะเพราะว่ามันทำให้ผมสามารถที่จะเขียนแบบที่ผมไม่เคยทำได้มาก่อนและผมฝันครับ หลับตานึกถึงผมอ่ะที่เขียน AutoCAD ไม่เป็นอ่ะจบงานไม่ได้อ่ะครับและผมต้องหวังพึ่งคนอื่นในการทำแบบและผมเป็นผู้ออกแบบใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมีเครื่องมืออ่ะที่มันสามารถที่จะ express อ่ะคืออธิบายว่าเฮ้ยภาพในหัวผมเนี่ยมันทำงานยังไงครับ ก็ด้านซ้ายบนเนี่ยนะเป็น ภาพที่ผมเอาแบบมาวางบนโต๊ะซึ่งผมก็ไปหาภาพมาอันนี้คือแบบ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับแบบตรงเนี้ยเป็นแบบที่ผมไม่ได้ใช้ในการคุมงานก่อสร้างโดยตรง นะครับแต่เป็นแบบที่ผมแนบให้กับนะครับผู้รับเหมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูให้เข้าใจ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะว่าในตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทผมเนี่ยนะครับเริ่มมี draftsman แล้ว นะครับก็หน้างานเนี่ยต้องการแบบก่อสร้างและผมเองก็มีทักษะการเขียนแบบไม่เป็นไม่เก่งนะครับตอนนั้นนะก็เลยจะต้องขึ้นด้วยโปรแกรม SketchUp ผมจะออกแบบด้วยโปรแกรม SketchUp นะครับตอนนั้นนะ แล้วผมเนี่ยก็จะใช้ Layout ในการสื่อสารกับ Draftsman และสื่อสารกับผู้รับเหมาโดยตรง นะครับดังนั้นเองเนี่ยต้องขอออกตัวนะว่าผมไม่ได้เขียนแบบ ขอก่อสร้างและผมก็ไม่ได้เขียนแบบก่อสร้างแต่ในยุคนั้นผมเริ่มต้นโดยการใช้ Layout เนี่ยมาใช้ในการร่วมการทำงานกับแบบก่อสร้างซึ่งจะมีผู้ เขียนแบบนะมืออาชีพนะจบมีวิชาชีพนะเขาจะทำให้อีกทีหนึ่งผมไม่ระบุชื่อบุคคลนะครับแล้วกันนะทีมแล้วกันนะแต่เบื้องต้นก็คือให้เข้าใจตรงนี้นะครับก็มาดูตัวอย่างกันครับ ให้ดูก่อนนะว่างานนี้เป็นงานจริงๆนะครับให้ดูตัวอย่างให้ดูผม capture บางอย่างได้เพราะว่า งานพวกนี้นะครับมันเป็นงานเฉพาะทางด้วยแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้โน้ตฮาวหรือเป็นอะไรความรู้ของแต่ละฝ่ายเนี่ยโดนเปิดเผยเข้ามานะครับดังนั้นเองเนี่ยผมก็จะมีภาพหน้างานน้อยหน่อยนะฮะแต่ให้ทุกคนดูนะว่างานนี้เป็นงานทำจริงๆนะครับโอเคเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะ จึ๊บนี่ครับผมให้เครดิตเลยบริษัทที่ผมรักมากนะครับ Premier Energy นะครับที่ผมทำงานด้วยนะครับก็ให้เครดิตเลยนะครับก็แบบนี้เป็นแบบที่ผมขึ้นโมเดลมาเพื่อที่จะใช้ในการเป็นต้นแบบคือแบบจริงๆอ่ะเมื่อ develop ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขึ้นตามนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะไม่ได้ขึ้นตามนี้แบบนะครับอันนี้ให้ดูตัวนี่คือคอนเซปต์ซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอ่ะโอเคข้อดีที่ผมตื่นเต้นก็คือว่า ผมอ่ะสามารถที่จะเขียนโมเดล3มิติอ่ะที่อยู่ในหัวผมออกมาได้เป็นคอนเซปต์อ่ะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ dimension คุยกับ draftsman หรือผู้รับเหมาได้เพื่อจะเคลียร์หน้างานกันก่อนนะครับซึ่งผมตื่นเต้นมากนะผมไม่รู้หลายคนเนี่ยเป็นดีไซเนอร์เนี่ยจะคิดเหมือนผมไหมนะครับแต่ผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าผมอ่อนมากนะ <laughs> ดูดิครับไอ้ตรง dimension ตรงนี้ผมยังใส่ไม่เป็นเลยปรับไม่เป็นนะครับแต่บอกโอเคนะดูนะผมยังไม่ใส่โปรไฟล์เลยขอบท่อเนี่ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอ่อนจริงๆนะครับนะโอเคอ่ะมาดูต่อไปนะต่อไปครับ นี่ครับ นี่ก็ให้ detail เห็นไหมคือถ้าผมย้อนเวลาได้ผมจะไปใส่โปรไฟล์นะ มันไม่เข้มนะครับแล้วก็เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าสนุกมากนะครับที่เราสามารถที่จะอธิบายท่อนะเป็น perspective view ได้นะครับซึ่งณวันนี้หลายคนยังเขียน CAD กันอยู่เลย นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะว่า 3D model นะครับมันช่วยอธิบายภาพได้ดีมากและนี่คือโปรแกรม layout นะครับ สังเกตนะว่าตอนนั้นเองผมอ่ะไม่ได้ใช้ ทำแบบที่ on scale นะอันนี้ดูว่าแบบเนี้ยแบบแรกของผมเนี่ยผมใช้ในการสื่อสารกับ draftsman และผู้รับเหมานะในการเคลียร์แบบนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าสังเกตไว้ว่าผมอาจจะใช้ perspective นะครับ เนี่ยนะครับเป็น perspective ซึ่งตรงเนี้ยผมก็จะเริ่มนะ เริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มใส่ในส่วนที่เป็นตัว ลักษณะเป็นภาพก็ parallel projection นะครับเป็น 2D ซึ่งจะมี on scale คือถ้าเป็น perspective นะครับมันไม่สามารถใส่ scale ได้นะดังนั้นเองเนี่ยผมเป็นคนที่รักศิลปะ นะครับดังนั้นเองเนี่ยโอ้โหมันก็จะ ไม่อยากจะปรับเป็น 2D CAD อะก็เลยต้องมีภาพ perspective ให้ดูด้วยซึ่ง ผมคิดว่าการคิดว่านะแล้วผมก็คิดว่าแล้วมันก็ work จริงๆนะคือดูง่ายครับก็คือถ้าเรามีแบบเป็น 2D plan แบบนี้แล้วเรามี perspective view แบบนี้ให้ มันจะช่วยให้การเห็นแบบเนี่ยเข้าใจแบบได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย เราก็ใส่เป็น perspective เข้าไปแล้วก็บอก นะว่าท่ออะไรบ้างอันนี้เป็นการสั่งของนะครับ เนี่ย ท่อไปอย่างนี้นะครับความยาวผมวัดเป็น perspective เลยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่เป็นวิชาชีพเขียนแบบไงดังนั้นเองนะครับก็จะ มันก็จะไม่มี ทักษะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนต้องพูดตรงๆเลยนะว่าตอนนั้นเองก็ กำลังเรียนรู้การเขียนแบบนะครับซึ่งตอนนั้นก็เรียนรู้จากน้องๆทีมงานนี่แหละนะครับให้ดูก่อนว่า นี่ครับแบบ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเสร็จเลย โอเค บทเรียนแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้จากซีรีส์นี้นะครับก็คือว่า เมื่อเรา มีความเชื่อและเราคิดว่าการเขียนโมเดล 3D นั้น มันช่วยแก้ปัญหา ในการอธิบายงานได้ลงมือทำเลยเครื่องมือ เป็นแค่สิ่งอะไรบางอย่างแค่นั้นเองแต่กระบวนการแนวคิดต่างหากนั้นสำคัญครับ ถ้าหนึ่งภาพมันอธิบายได้ 1,000 คำพูด และนะครับและ1โมเดลมันอธิบายได้เป็นพันๆภาพ ดังนั้นโมเดล3มิติ1โมเดล สามารถอธิบายได้กี่คำพูดครับ โอ้โหนี่คือปรัชญาที่ผมคิดเสมอในช่วงปี 2011 หรือประมาณ 15 ปีที่แล้ว 14 ปีแล้วนะผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถ create 3D model ได้ และเราสามารถจะ generate ภาพออกมาได้เป็นทั้ง 2D view เป็น perspective ก็ได้เป็น isometric view ก็ได้เป็น plan เป็น on scale ก็ได้อะไรก็ได้มันจะช่วยให้เราสามารถ แก้ปัญหาบางอย่างที่เราไม่สามารถจะอธิบาย ต่อหน้าทุกคนได้เพราะว่ามันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราดังนั้นเองนะครับ layout ในช่วง day one แรกๆของผมเนี่ยมันคือเครื่องมือที่ช่วยอธิบาย การออกแบบของผมให้กับทีมงานทุกคน ดังนั้นเองมันยังไม่ได้เป็นแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าซึ่งการเขียนแบบขออนุญาตก่อสร้างนั้นมันเป็นอะไรมากกว่าการ ขึ้นโมเดลสวยๆ เขียนแบบ 3D โมเดลนะครับมันมีข้อกำหนดมันมีกฎหมายมันมีวิชาชีพด้วยนะครับโอเคและนั่นคือตัวอย่างให้ดูของงานเล็กๆแรกๆของผมนะครับที่ใช้โปรแกรม Layout ซึ่งย้อนกลับไปก็เป็น Google SketchUp ครับ หลังจากนั้นไม่นานครับหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เริ่มทดลองนะครับ นำไปใช้ในการเสนอโครงการก่อสร้าง ซึ่งแน่นอนครับเรายังอยู่ในยุค AutoCAD อยู่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าผมต้องพูดตรงๆนะว่าใน Day 1 คือเมื่อปี 2010 นั้นหรือ 15 ปีที่แล้วนั้น ไม่มีใครใช้ 3D Model หรือใช้แบบนี้ครับในการขอในก่อสร้างและทำงานร่วมกับผู้รับเหมาผู้รับเหมาทุกคนจะขอแต่ AutoCAD ขอ AutoCAD 2D CAD 2D CAD ทั้งที่ 3D Model มัน work แต่ไม่มีใครเอาครับดังนั้นเองเนี่ย Layout จึงเป็นตัวหลักในการนำเสนอไอเดียเหล่านี้ให้ผมได้สื่อสารกับผู้คนครับและนี่คือแบบเสนอโครงการแรกที่มีสีครับของทีมงานผมครับ โอ้โหนะผมไปย้อนกลับมาจนเจอนะอันนี้ให้เครดิตบริษัท Premier Energy บริษัทที่ผมรักนะครับนะตอนนี้ผมต้องขอบคุณผู้บริหารทุกคนทีมงานทุกคนนะครับนะโอเค เพื่อการศึกษานะครับให้เห็นแบบนะ ซึ่งนี่คือแบบที่ผมเขียนขึ้นมาครับ ผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปตอนเด็กนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนผมนี่เขียนหนังสือทุกเล่มเลยนะ มีแต่การ์ตูนซึบาสะนะครับนะซุปเปอร์ไซย่านะแล้วผมก็ชอบนะครับ ไม่ใช่ชอบเด็กชอบเป็นตัวแทนโรงเรียนนะไปแข่งแต่ฝีมือไม่ค่อยดีนะฮะแข่งทีไรก็ไม่3ก็4ตลอดไม่เคยได้ที่หนึ่งเขาเลย นะครับ แต่ก็ชอบนะครับ ก็วาดรูปนะชอบก็นั้นเวลาแบบของผมออกมา มันก็จะกลายเป็น artwork ในช่วงแรกๆของผมนะครับ ผมก็จะพยายามทำแบบให้มันเป็นงานศิลปะแบบนี้ครับ ซึ่งอันนี้คือแบบจริงๆนะที่ผมแนบเสนอโครงการครับ และมาดูข้างในครับ นี่คือแบบที่เหยมากนะ <laughs> อย่าไม่อยากโชว์เลยแต่ก็โอเคต้องโชว์เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงๆ ก็ทำให้ดูนี่คือปี 2011 ครับ แต่ที่นอกเหนือกว่านั้นครับ เราเริ่มใช้ 3D Model ครับ ในการนำเสนอโครงการ และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับ ของการทำงานของผมเอง วันนี้ทุกคนที่ติดตามซีรีส์เนี่ยครับ ผมจะไล่เรียงลำดับเลย การที่ผมสามารถนำโปรแกรม Layout ไปเขียนแบบขออะไรก่อสร้างได้ และจบงานได้ ผมเลิกใช้ AutoCAD ในปี 2014 ผมทำได้ยังไง นับจากวันนี้ไปอีก 4 ปีข้างหน้าครับ ในขณะที่ผมเริ่มต้นนะครับ ในการทำงานเหล่านี้ครับ หลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกพี่มันไม่ work หรอกนะ ผมเชื่ออย่างเดียวว่า วันหนึ่งข้างหน้าโมเดล 3 มิติ มันจะมาแทน 2D CAD ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการที่ผม compare เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีบางทีหลายคนอาจจะงงนะครับ ว่าเฮ้ยมันอะไรกันนะ ผมขออธิบายดีต้องจะดูซีรีส์นี้ต่อไปของผมนะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ เทคโนโลยี 2D CAD ก็คือการเขียนแบบ CAD ทีละด้านทีละด้านนะครับ ก็คือเราจะเขียนแบบทีละด้านทีละด้าน ถ้าเราย้อนกลับไปในแบบนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราจะไปเขียน CAD มันก็คือการที่ผมเนี่ยจะต้องมาเขียนทีละด้านทีละด้านเอง อย่างกรณีนี้ อย่างนี้ครับ ถ้าผมต้องการเขียนด้านซ้าย ก็ต้องมาเขียนด้านซ้ายเอง auto ไม่ใช่ auto ดิ manual ด้านขวา ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยผมต้องมาเขียนใหม่ทุกครั้ง แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยี 3D model ครับ 3D เนี่ย มันจะคิด 3D model ก่อน แล้วส่งเข้าไป CAD ทีละด้านทีละด้าน เข้าใจไหมครับ ถามว่า 3D model นั้นจะต้องไม่มี AutoCAD 2D ไหม ไม่ใช่นะ เพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไว้ใน day 1 อย่างน้อยใน day 1 เนี่ย หรือปัจจุบันเนี่ย 2025 เนี่ย ก็ยังใช้ 2D CAD อยู่ ซึ่งมันดูง่ายเหมือนกันครับในการมองระยะ เข้าใจไหมครับ แต่มันดูยากซับซ้อนเมื่อมันมีความซับซ้อนนะครับดังนั้นเองเนี่ยมันคือการผสมผสานกันระหว่าง 3D model กับ 2D CAD และแน่นอนครับ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ 2D CAD มันอยู่ที่ Model Base เพราะว่า 2D CAD เป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆของ 3D Model และกระบวนการเหล่านี้ในอนาคตนะครับ จะถูกเรียกว่า Building Information Modeling ซึ่งณขณะนั้นเองผมไม่รู้จักเทคโนโลยี BIM นะครับ Building Information Modeling ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าเราทำงานบน 3D Model หรือ 3D base นะครับ เราสามารถ generate ออกมาด้วยโปรแกรม layout ได้ครับ และนี่คือ layout ใน day 1 ของผมนะครับ ซีรีส์นี้ดูกันยาวๆนะ หลายคน เรียน SketchUp Zero to Hero กับผมมาแล้ว เรียน Layout Zero to Hero กับผมมาแล้วเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยผมทำงานจริงๆเป็นยังไง และในซีรีส์นี้นะครับ ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เลยว่า SketchUp BIM ในประเทศไทยในสาย Layout นั้น มันเริ่มต้นมายังไงครับ